มากินข้าวนำแม่ทุ่งเด้อจ้า
ข้าวนำกันเด้อจ้า
มื้อนี้ได้เมนู ทอดปลา
ทอดปลา ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง แล้วก็อันนี้
อ่อมกบ
อ่อมกบ แล้วก็มีแตงไทยด้วยจ้า
ปิ้งปลาพี่น้อง ปลานิล
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวบ้านเฮาฮ้อนๆ เด้อจ้า
แซ่บ
แตงโมมาจากตลาด
แถมปลาหวานอีกบ่
ปลาหวานเอามาจากหนองคายจ้ะ
ขาดความหวาน
แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า